เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนริศ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร และพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา ที่บริเวณพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาคร ตำบลอำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนางสุพิญญา นิรมัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ร้อยตำรวจเอกเขตรัฐชาญศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นางพิตราชาญศิลป์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะนายนรินทร์ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นเจ้าหน้าที่อารัธนาศีล พระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าวัดวัดเจษฎารามพระอารามหลวง ประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระราชวัตรสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าวัดวัดหลักศรีราชสโมสร และพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวมสิบรูปให้ศีล จบแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครประธานในพิธี ได้ปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรที่มณฑลปลูก โดยมีคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนำผู้ร่วมพิธีรับชมวิดีทัศน์ธรรมนาวาวัง ธรรมพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ และพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลิกการปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีพร้อมกันทั่วประเทศ ณ สถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนด จากนั้นพระเทพสาครมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าวัดวัดเจษฎารามพระอารามหลวง ประธานสงฆ์ นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา จากนั้นพระราชวัตรสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าวัดวัดหลักศรีราชสโมสร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระภิกษุสงฆ์ สามเณร ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีทุกหมู่เหล่า ร่วมเวียนเทียน รอบองค์พระศรีสาครภูมิบาลประธานธรรมสุทัศน์ พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดสมุทรสาคร จำนวนสามรอบ เนื่องในวันวิสาขบูชา เพื่อเป็นการระลึกถึงวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย